นี่ก็คือน้ำสุดท้ายเนาะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ จะแช่มะเขือนะมะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ เกลือเยอะๆเลยนะคะ เกลือเยอะๆเลยนะนี่นะคะ แช่ไว้นะคะ อย่างน้อยๆนะสักสิบห้านาทีนะคะ พอแช่เสร็จแล้วเราก็ล้างนะคะ ล้างยางมันออกให้หมดเลยนะคะ ถึงจะเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็แช่อีกรอบหนึ่งนะคะกะเพรานะคะ โอเค สุกแล้วนะคะ หอมมากเลย หอมกะเพรา กะเพราแดงนะคะกลิ่นแรงเลย เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเอาแล้วนะคะ แกงป่าหมูมะเขือค่ะ สูตรครูบอลเอง หอมใบกะเพรานะคะ มามาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยนะจะบอกให้ เข้าสวนมาแล้วนะคะ ก็เก็บวัตถุดิบมาได้นะคะ ตามมีตามเกิดนะคะ เมนูครูพรนะคะ คือเอาเท่าที่เรามีวัตถุดิบนะคะ อะไรก็ได้นะ กินง่าย ๆนะคะ กินเพื่ออยู่เนาะไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะ วันนี้ครูพรก็จะทำแกงหมูมะเขือนะคะก็คือแกงป่านั่นแหละนะคะเพราะเราไม่ใส่กะทิก็เรียกแกงป่าเนาะมีหมูสไลด์ หมูสไลด์นะคะ เพราะว่าชอบชอบหมูที่มันๆนะคะ หมูเนื้อก็มีแต่ไม่เอานะไม่ชอบพริกแกงนะคะ ซื้อมานะไม่ได้ตำเองนะคะ ไม่ได้ตำเอง เพราะคงตำไม่เป็นหรอกนะคะ <laughs> เอาที่ง่าย ๆนะคะ อันนี้ก็มันมีอยู่แล้วนะคะ ก็เครื่องปรุงก็นี่เลยนะคะมะเขือเปราะมะเขือพวงนะคะ แล้วก็ ใบ กะเพรานะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะแล้วก็มีลูกโดดด้วยนะคะ นี่จะใส่ลูกโดดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบหั่นมะเขือก่อนนะคะก็ จะแช่มะเขือนะมะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือเยอะๆเลยนะคะ เกลือเยอะๆเลยนะนี่นะคะ เกลือเยอะๆเลยนะ ทุกคนก็จะหั่นมะเขือลงไปนะคะ เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะคะ แช่ไว้นานนะคะ อย่างน้อยๆนะสักสิบห้านาทีนะคะ พอพอแช่เสร็จแล้วเราก็ล้างนะคะ ล้างยางมันออกนะคะ ล้างยางมันออกให้หมดเลยนะคะ ถึงจะเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็แช่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่งั้นมันจะดำนะ เครื่องปรุงเราพร้อมแล้วนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ขาวไหมคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำที่สองเลยนะคะ น้ำแรกเราล้างทิ้งนะคะแล้วก็ล้างอีกล้างอีกสักสามน้ำแล้วก็แช่น้ำสุดท้ายนะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ เครื่องแกง ก็ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ หอมแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราผัดให้หมูสุกเนาะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว ใส่น้ำลงไป ใส่หมดเลย จะสังเกตว่าเครื่องแกงควรจะใส่น้อยนะคะ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เครื่องแกงเยอะๆเอ่อถ้าแต่ถ้าเราตำเองควรจะใส่เยอะๆนะ แต่ถ้าเราซื้อสำเร็จรูปมาแบบนี้นะคะ จะใส่นิดเดียว ใส่ไม่ต้องเยอะ ถ้าเราตำเองโอเค ใส่ขึ้นครกไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะปรุงแล้วนะคะ น้ำปลา หนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาล ไข่แดง แล้วก็ผงนัวนะคะ ใครชอบก็ใส่นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ ผงนัวหนึ่งช้อนชา ชิมรสก่อนนะคะ โอเคได้ที่ได้ที่ จืดไปนิดนึงไม่เป็นไร เพราะว่า มะเขือมันเค็มอยู่แล้วนะคะ เขือพวงไปเลยนะ มะเขือพวง เขือพวงจะสุกช้ากว่ามะเขือเปราะนะคะ ใส่น้ำขลุกขลิกก็พอนะคะ ลูกโดด ชอบเผ็ดๆนะคะ ใส่มะเขือลงไป ก็รอให้มะเขือสุกนะคะ เราค่อยใส่ ใบกะเพราลงไปเนาะ สุกแล้วนะคะ โอเคแล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดที่เหลือลงไปนะ แล้วก็ กะเพรานะคะ จะสังเกตว่าควรจะใส่กะเพรา กะเพราโหระพานี่ควรจะใส่เยอะมากเลยก็ชอบ ชอบกินนะคะ ชอบใส่เยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร โอเค สุกแล้วนะคะ หอมมากเลย หอมกะเพรา กะเพราแดงนะคะ กลิ่นแรงเลย เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ว่าจะทำน้อยก็เยอะ เยอะเหมือนเดิม จะกินหมดไหมเนี่ย